เข้าสู่ช่วงสรุปข่าวสังคม Social News แล้วค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในรอบสัปดาห์
ครับนะคงจะหลายเรื่องแล้วสิ
หลายเรื่องค่ะ มีของ Energy Reform เป็นเรื่องแรกเขาเป็นผู้นำทางด้านการติดตั้งแก๊สรถยนต์
อืม อืม
ไม่ว่าจะ LPG หรือ NGV นะคะเพราะว่า
อืม อ๋ออืม
LPG ก็คือหุงต้มใช่ไหมคะ NGV คือแก๊สพลังงานสะอาด
อืม เออ เห็นก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ปลอดภัย
ปลอดภัยหมด
นะติดรถปลอดภัยมากอืม
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นเลยจัดงานนะคะ
อืม
ดูซิว่าระบบใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ จาก Energy Reform มีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ
ครับ
บริษัท Energy Reform จำกัด ผู้นำด้านเทคโนโลยีติดตั้งแก๊สรถยนต์ LPG และ NGV คุณภาพอันดับหนึ่งจากประเทศอิตาลี จัดงานแถลงข่าว Double Test Double Trust การันตีความปลอดภัยระบบแก๊ส Energy Reform มาตรฐานโลกจากอิตาลี ชวนคนดังนำโดยดาราสาวก้อยรัชวินวงศ์วิริยะ และพิธีกรหนุ่มฝีปากกล้า PK ปิยวัฒน์เข็มเพชร ร่วมท้าพิสูจน์คุณภาพอันดับหนึ่งจากอิตาลีแบบเรียลไทม์ณสยามสมาคม งานนี้สองผู้บริหารหนุ่ม สุรศักดิ์ สุรชัยนิติวัฒน์พร้อมใจประกาศลั่นนโยบายใหม่สุดฮอต ไม่พอใจเรายินดีคืนเงิน 100%โดยการพิสูจน์ความกล้าจริงของสองผู้บริหารในครั้งนี้ เพื่อเป็นการตอกย้ำศักยภาพ มาตรฐานสินค้า และบริการระดับสูง บริษัท Energy Reform จำกัดในฐานะผู้นำตลาดแก๊สรถยนต์ในเมืองไทย ที่พร้อมมอบความมั่นใจยิ่งขึ้นด้วยวงเงินคุ้มครองสูงสุดถึง 1.3 ล้านบาท พร้อมเปิดตัวเทคโนโลยีระบบหัวฉีดอัจฉริยะ Fast Tech 2 รุ่นใหม่อัปเกรดสู่ประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมเผยโฉมผลิตภัณฑ์ถังโดนัท Energy Reform นำเข้าจากยุโรปที่ผ่านมอก.เป็นรายแรกในประเทศไทย พร้อมรับประกันสูงสุดนาน 15 ปี
การแถลงข่าวครั้งนี้เนี่ยเราเน้นประชาสัมพันธ์ให้กับผู้บริโภคได้เห็นถึง สินค้าที่เป็นมาตรฐานนะครับที่เป็นอุปกรณ์ระดับโลกจากอิตาลีนะครับ Energy Reform เราถึงกล้ารับประกันในเรื่องของเครื่องพังและอัคคีภัยนะครับ นอกจากนี้เราได้มีการประชาสัมพันธ์ในส่วนของสินค้าตัวใหม่ ที่เป็นตัวรุ่น Fast Tech และเป็นรุ่น Advanced OBD นะครับซึ่งเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนี้นะครับหัวฉีดตัวรุ่นใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวรุ่น Advanced OBD เนี่ยครับมันจะช่วยในการประหยัดแก๊สมากขึ้นนะครับแล้วก็ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์มากขึ้นมากกว่าระบบธรรมดาถึง 15% นะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนครับ ลดการติดแก๊สเนี่ยมันยังไงก็ต้องช่วยลด pollution อยู่แล้วนะครับลดมลพิษนะครับ
ภายในงานพบการเสวนามุมมองหลากหลายจากแขก VIP มากมาย อาทิ ช่วงมั่นใจก้าวไกลกับ Energy Reform สะท้อนภาพรวมของอุตสาหกรรมแก๊สรถยนต์ไทย ผ่านมุมมองของผู้บริหารหนุ่ม และเกาะติดเทรนด์พลังงานโลก พลังงานทางเลือกเพื่อคนยุคใหม่ไปกับ2กูรูแห่งวงการพลังงาน ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปมทองมาลากุล ณ อยุธยา คณบดีวิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิมลบุญจันตะ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมทั้งร่วมทดสอบประสิทธิภาพความปลอดภัย ด้วยการตัดท่อแก๊สจริงพิสูจน์ความปลอดภัย โดยจำลองเหตุการณ์จริงเมื่อเกิดอุบัติเหตุในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานด้วยระบบแก๊ส ปิดท้ายด้วยการการันตีคุณภาพและความปลอดภัยของ Energy Reform
ทางด้านเทคโนโลยีแก๊สตอนนี้ก็มีการเติบโตมาเร็วทีเดียวแหละครับ จนถึงวันนี้เนี่ยเราแทบจะพูดได้ว่าการใช้แก๊สเนี่ยมันจะเหมือนกับเบนซินแล้วล่ะ ในเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่ยังใช้เครื่องยนต์เมื่อก่อนเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เหมือนกับเครื่องยนต์เบนซินที่ใช้คาร์บูเรเตอร์นะครับรุ่นเก่า แต่วันนี้นี่เป็นรุ่นใหม่ที่ใช้หัวฉีดซึ่งแรงกว่าประหยัดกว่านะและปลอดภัยกว่านะครับในแง่ของการถูกการที่จะไฟไหม้อะไรต่างๆนะครับ
การที่ก๊าซนำก๊าซมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์เนี่ยก๊าซเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาด กว่าน้ำมันโดยทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการช่วย เรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะฮะก็คือการเผาไหม้ของก๊าซเนี่ยจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยน้อยกว่าการเผาไหม้น้ำมันนะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ช่วยที่เราทุกคนที่ใช้รถยนต์ที่ใช้ก๊าซเนี่ยจะช่วยลดมลพิษนะฮะ โดยการลดภาวะโลกร้อนไปด้วยในตัว
มาถึงเรื่องบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ค่ะ Beyond Platinum
ครับ มีอะไรที่เป็นรูปแบบที่ให้ ผลตอบแทนเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะสำหรับกลุ่มลูกค้าเขาซึ่งตอนนี้ขยายฐานได้
บัตรเนี่ย
65,000 รายแล้ว เป็นกลุ่มเขาเรียกว่า
อืมอืม
Elite Cream อะไรจริงๆของสังคม
อืมอืม
นะคะ ตอนนี้ก็เลยได้รับแคมเปญ One Point Redemption จากธนาคารไทยพาณิชย์ไปเดี๋ยวเราไปดูซิว่า
อืม ครับ
1 คะแนนจากไทยพาณิชย์ทำอะไรได้บ้างค่ะ
ทำอะไรได้บ้าง
ฉลองครบรอบ 2 ปีกับความสำเร็จ และขอบคุณสมาชิกบัตรที่เลือกใช้บริการบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ Beyond Platinum ตอกย้ำความเป็นผู้นำการมอบเอกสิทธิพิเศษเหนือระดับให้กับสมาชิกบัตร ด้วยแคมเปญ One Point Redemption หลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูง จนสามารถขยายฐานกลุ่มลูกค้าพรีเมียมได้ถึง 65,000 ราย และเพิ่มยอดใช้จ่ายผ่านบัตรได้ทะลุเป้า สำหรับบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ Beyond Platinum ธนาคารได้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ 2552 ซึ่งเป็นการต่อยอดจากการให้บริการของบัตรในกลุ่ม Platinum เน้นกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป ที่สนใจผลิตภัณฑ์และบริการที่เป็นพรีเมียม และให้สิทธิประโยชน์มากกว่า โดยช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ธนาคารมุ่งคัดสรรบริการพิเศษ ให้สอดคล้องครอบคลุมทุกๆไลฟ์สไตล์ของลูกค้ากลุ่มดังกล่าว และเป็นบัตรเดียวในตลาดที่สามารถสร้างปรากฏการณ์ความเหนือระดับด้วยโปรแกรม One Point Redemption ที่ให้สมาชิกบัตรที่มียอดใช้จ่ายผ่านบัตรตามที่กำหนด สามารถใช้คะแนนสะสมเพียง 1 คะแนน เพื่อแลกบัตรกำนัลที่ยกระดับความสุขได้มากมาย ทั้งกลุ่มช้อปปิ้ง รับประทานอาหาร กีฬาและการท่องเที่ยว
งานนี้เนื่องจากว่าเราครบรอบ 2 ปีนะคะ เปิดบัตรมาแล้วแล้วลูกค้ามาใช้บริการมากมาย เราก็อยากจะขอบคุณลูกค้า แล้วก็ ให้ลูกค้าเนี่ยได้รับบริการพิเศษขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นวันที่เราได้มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าของบัตรเครดิตไทยพาณิชย์นะคะ Beyond Platinum ก็เรียนเชิญนะคะเพราะว่าเราจะมีสิทธิประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ1 point แลกอะไรอีกต่างๆนะคะและตั้งแต่วันที่1ตุลาจนถึงสิ้นปีนี้ ถ้าท่านผู้ใดท่านผู้มีเกียรติผู้ใช้บัตรเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะได้รับสิทธิพิเศษเฉพาะผู้ที่มาในงานวันนี้เท่านั้นค่ะขอบคุณค่ะ